หมีสีน้ำตาลคาบสมุทร阿拉สกาเป็นซับสปีชีส์ของหมีสีน้ำตาลที่พบบนคาบสมุทร阿拉สกาทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐ阿拉สกาอเมริกา พวกมันเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องขนาดใหญ่โต ซึ่งเป็นผลมาจากอาหารที่อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะปลาแซลมอนนับว่าสายพันธุ์นี้เป็นหนึ่งในซับสปีชีส์ของหมีสีน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดพันธุ์หนึ่งเลยนะ เป็นรองพวกอะไรกริซลี่กับโคดีแอกนะครับ ความยาวลำตัวเนี่ยประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดแปด เมตร ความสูง หนึ่งถึงหนึ่งจุดสี่ เมตรที่ไหล่ ตัวผู้เนี่ยหนักประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโล ตัวเมีย หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อยหกสิบ กิโล สีขนมีความหลากหลาย ตั้งแต่บลอนด์อ่อนน้ำตาลน้ำตาลแดงไปจนถึงดำ มักมีขนที่หนาแน่น ลักษณะทั่วไปโดยรอบก็เหมือนหมีสีน้ำตาลทั่วไปนะครับ โดยสถานที่เนี่ยนอกจากคาบสมุทร阿拉สกาก็พบได้ในเกาะใกล้เคียงนะครับ ตั้งแต่บริสโตเบย์ไปจนถึงชิกนิกเบย์ แล้วก็เกาะโคดีแอกด้วยที่มีหมีโคดีแอกอยู่นะครับ รวมถึงเกาะอัลฟอนเนกแล้วก็ชูยัก พื้นที่ที่มันอยู่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ริมชายฝั่ง โดยเฉพาะบริเวณที่มีแม่น้ำลำธารที่แซลมอนวางไข่ ทุ่งหญ้า ป่าสน และพื้นที่ภูเขา กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร โดยในปัจจุบันเนี่ยสถานะทางประชากรเนี่ยไม่ได้มีการประเมินชัดเจนมากนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าประชากรเนี่ยอยู่ในสถานะความเสี่ยงน้อย
A bear that was on the knife.
หมีสีน้ำตาลส่วนใหญ่ในทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยไม่ค่อยมีความเสี่ยงเท่าเอเชียนะครับ
Right by the caribou.
น่าจะไม่โดยทั่วไปประชากรเนี่ยค่อนข้างมีจำนวนมากและก็สุขภาพดี